พูดในเราอะไรก้าว
อ่าโอเคพร้อมนะลูกนะ อ่าโอเคเริ่ม
แถวตรง จัดแถว
แล้วก็ต้องมา
ซ้ายหัน ตัวพร้อมหน้าสามสี่ หนึ่งสองสาม
ไม่ได้เซ็กซี่จังเลย เอวเอว
ทำไมคนยิ้มกัน ขวาหัน
นะคะ เริ่มเลยนะ รายการต่อไปเชิญชมละครเรื่องสิ่งที่หายไป รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่เหมาะสมกับผู้ที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพเสียงเนื้อหาที่ไม่เหมาะกับพฤติกรรม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ นะคะ แป๊บหนึ่ง
อ๋อหมอได้แล้ว
นะซื้อที่ซื้อที่ไหนกางเกงอะ ซื้อไหนกางเกง ผมไม่น่า
ฉากที่หนึ่งส่งตัวบ่าวสาวเข้าห้องหอ
โอ้
บ่าวสาวเข้าห้องหอ
วิ่งวิ่ง
เดียวก่อน
เกียร์ที่เจ็บหูสาวสาวจัง
เนี่ยทองเนี่ยทอง
โอ้ย มอนค่อยอย่างนั้นนะโอ้เดี๋ยวมา
เอาเข้าห้องหอทำอะไรเข้าห้องหอ
มอนมอนทำไมมอน
ใช่ไม่ใช่
ฟังบริการ
น้องน้องเดี๋ยวไปเลยมาขอหนังเดี๋ยวก่อน
เดี๋ยววันไหน
มัดตังมัดตังมัดตังค่ะ
นางไอ้ที่บัง นางไอ้ที่บังเลยข้างหลังกิโลเลย
เจ้าสาวเซ็กซี่ไง
โอ้บ้าง
อะไรจะบ้างมันก็ต้องขี่เกินเด้อ
อะไรเออเราพร้อมเสลว ไรธรรมชาติจารย์ ทำไรเออ
เน่ผ้าไม่ขยับเลย
อะไรเออ นาวานาวาจะยิบแช่อยู่นาวา
เอาพักโฆษณา
ไม่ทันได้ข่าวที่วะ
นะเป็นท่านเดวาที่
ไม่ ครูสาวไม่ทันได้ข่าวที่วะ ไม่รู้อะไร ไม่สาถึงจุดที่วะ
เนี่ยเบาๆเดี๋ยวไม่ได้ยินไม่ได้ยินอ่ะ
อ๋อ
น้องน้องใช้สบู่อะไรล่ะของเปิ้นนี่ล่ะสบู่นกแก้วโอบ้า โอ้บ้างเด็กของมาเอียดวันนี้ละบ้า
อะไรเออ
เรียกว่าหมดแล้ว อ่าเก้าปีเก้าเดือนนะคะมีลูกคนที่หนึ่งพร้อมกับตั้งท้องลูกคนที่สอง
อะไรวะ
แม่จ๋าแม่แม่จ๋าแล้วนะ
เกาปี
เดี๋ยวนะแม่ความคุ้ม
ว่าโลกอันนั้น
อะไรที่โลกมันใหญ่จาน
แต่นี่ให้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 
ลูกลูกไม่ได้เลยลูก เจ๊นั่นแหละนี่
เอาพี่คุยกับน้องบ้างพี่เอา
ยังอยู่
<laughs> อ่ะเกิดไหมสักที่เลยเออ
เอาเลยไหมเลยไหมเลยไหม
โอโมโอโม
โอโม โอโมหรือโอโม
โอโมโอโม โอโมหรือว่าบรีดเออบรีด
โอโม
โอโมโอโมแฟบก็ได้เลยเออ
โอโมเนี่ยมามาเราจะเกิดอะไร
อะไรทั้งหมอทั้งโลกบอโชดเพน
โลขนาดนั้น
<laughs>
ลงเลย
อะไรเออ
ค่ะท่านเอาออกเลยค่ะเอาออกไม่ได้ยินเลย
เอาไหมเอาไหม
เบกนี่โรซ่า
เล็ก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 
ออกแล้วมาแล้วมั้ง ยังอีเตียนมั้ง โควิดโควิดด้วย
แคบแล้วเออหัวหัวมันหล่อซะแล้วเออ
มาไม่ไม่ออกไม่ออกส่งโรงพยาบาลส่งโรงพยาบาล
ฮะตอนนี้หมอเถื่อนมาเลยหมอเถื่อน
นี่เกินไม่ออกเลยซ่า
คือไม่ออกน่าจะเล่ อ้าวเอ็มมองหนักกว่ากู
ไม่ได้เลยขนาดนั้น
จับคือเดือดตายเลย